สวัสดีครับบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ มือนี้บ่าวบอยมาเลาะป่าเลาะดงหาเห็ดคือเก่าครับผม มือนี้มาเลาะเห็ดอยู่ทางดงหนองห้างครับผมบ้านหนองสร้างน้อยอำเภอเมืองสามสิบครับ มือนี้บ่าวบอยสิโศกสิมานบอนะครับเดี๋ยวจังไดรอติดตามให้กำลังใจบ่าวบอย รอกำลังใจจากแม่แม่พี่พี่น้าๆให้กำลังใจลูกหลานนี้ด้วยครับมื้อนี้ไปลุ้นนำกันครับสิโศกสิมานบ่ครับผมสวัสดีครับ ตามมาครับตามมาเลย เข้าป่าแล้วครับบรรยากาศช่วงเช้าๆครับ เพิ่งมาหอดดงครับ รอวังเห็ดอีกก่อนครับผมพี่น้อง บ่าวบอยขี่รถเข้ามาในดงกะ เห็นพี่น้องมันจอดอยู่หันสามสี่คันครับ เป็นหาดงข้างใน เป็นหาเห็ดอยู่ดงข้างในครับบ่าวบอยมาหาเลาะเบิ่งครับ ทางผีเบิ่งก่อนครับ ฮะ พี่สีครับ
เอา จ้าสวัสดีจ้า
เดี๋ยวจ้างปังพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เหมือนคือเดดดีแท้
โอ้เจอแล้ว อุ้ยอุ้ยพี่ พี่สี
ไป
เจ้าเหยียบจี
มันจุ่มหรือมันบาน
เห็นได้เลยอันนี้ไหม
อ๋อจักเหลียวเมียนว่าจะเอาขา
โอ้พี่น้องครับโอ้พี่สีเหยียบบ่จักพี่น้องนี่เห็นนั่งเลยนี่
มันมีซื้อเขียนไว้อยู่บ่จังว่าเหยียบ
นี่นี่เบอร์นี่คือเบอร์เจ้าแท้ๆครับ เห็ดละโงกพี่น้องเห็ดละโงกเห็ดละโงก
สิได้เห็นยังบ่เห็น
เห็ดละโงกโศกโลกสิกเลก
ดอกนี้เปื่อยอยู่
โอ้ ย
จ้าไปอยู่ใส่
ปาด ไข่มันสีไข่ไงอยู่ด้วยเนี่ยเบิ่งจากขามันเนี่ย
เออ ไข่ใหญ่หั่นแหล้ว มันเปื่อยถึงจะอันใหญ่ๆอยู่ใส่มาจังบ่มาเก็บ
นะครับจะพากันไปอยู่ใส่ตี ปื๊ดพี่พี่น้อง อีกดอกนึงครับ โอ้ยดอกนี่ คือบานคักแน่แท้ เอาไปป่นหม้อนี่ อุ้ยมึงเนี่ย เอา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 พี่น้องเอา ไปตำป่นครับ เห็ดนางแหล่ครับ สองดอก ครับผม โอ้ยดอก สอง สองสองเป็นสี่ อันนี้เห็ดอะไรเอ่ยเห็ดทานพี่น้องเห็ดทานน้อย กำลังงามครับ ทานน้อย สวนครับ
โอ้ยบ่เห็นเห็ดเมื่อยล่ะ
<laughs> สั่นละมาจะเศร้าอะไร มาจะเดือกหลายอย่างสั่นแล้ว <laughs> หวดก้อนเห็นละโงกบ่ หวดก้อนเจ้าได้เห็นละโงกบ่ โอ้
จังสิ มันหาเห็ดหกหา
โอ้ยย่างไก่ก็เป็นเนาะ
บอกว่า
โอ้ย
มันหยังเหรอคือเลี้ยงอือหืออยู่
เห็ดก็เห็ดบ่เจิง
ว่ามันเห็ดหรืองูเหลือง
เห็ดบ่เต็ม คือคนบ่เต็มบาทนี่ล่ะ
พี่น้องพี่น้องพี่น้องเจ็บปากเจ็บปากเจ็บปาก เจ็บปากเจ็บปาก
โอ้ อ่าเห็ดขาพี่น้อง
โอ้ยเป็นสั่งแท้
นี่เห็ดรังแหล่อยู่บ่เนี่ย
โอ้ย อันนี้เห็ดทานหน่อยครับผมพี่น้อง
เห็ดอิหยังจะมาอึดมาอยากเลย อะไร
นี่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 
อึดก็อึดผ้าโลกมันสิได้หยังบ่
ข่อยก็บ่ได้เห็ดดอกข่อยได้แต่หมากเสียมเจ้า เห็ดเห็ดก็บ่ได้ได้แต่หมากเสียม
อืม
อืม โอ้ยดอกนี้พี่น้องคร
เอาเวลาเห็ดัลังเลจะจะเลือกเอาดี
บ
บ่ได้แบ่ง
แบบงามบ่
อื้อหอม
คือละแบบ
ว่าสิ
ทานหน่อยครับ
ไข่ไปปนกินแล้วก็ว่า
เพิ่ง
ก็เดี๋ยวไปเบิ่งมาไปพาไปเบิ่ง ข้างลูกเขาเฒ่าจะเดี๋ยวมันถูกไป เออไป
โอ้ยดอกนึงครับ เห็ดเห็ดเห็ด
เห็ดอีหยังมายามได้กะเฒ่ายามน่ะ
ปาดพี่น้องเห็ดดังก้อนใหญ่ พี่น้อง ปูอีปีปูอีปี ดอกใหญ่ๆนี่ ฮอด นี่ได้ไหม โอ้ดอกเป็นไงพี่น้อง ดอกนึงครับ ผลดอกนึงครับผม นางแหล่ครับนางแหล่ ดอกนึงครับ อันนี้เห็ดอะไรเลย เห็ดขาวหรือเปล่า อ๋อขาวก็เอาครับยาวมากขา โอ้ ปาด ขาทำครับก็ดีนะ เห็ดไข่ครับเห็ดไข่ โจม โอ้ย โอ้ท้องของจอกจอก ไหนเอามาโซ่หน่อยมาจะเศร้าหรอครับ
โอ้ยมาวันนี้
เปิดพี่น้องมึงเห็ดไข่เพิ่นแหน่เพิ่น ได้ปนบักใหญ่เลย
อิหยังล่ะ
จักเห็ดนั่งเหล่เห็ด มูนอุยปุย จุ่มนึงครับ โอ้ดอกหนึ่งครับผมพี่น้องโอ้ย อายเพิ่นบ่เห็นเพิ่นจงมาให้บ้าวบอยครับนี่ โอ้ยหลีตาเพิ่นเป็นเห็ดบ้าวบอยเสย <laughs> มันสิเป็นของบ้าวบอยก็เป็นพี่น้องอืมดอกหนึง อืมเพิ่นเอาอยู่นี่ด้วยครับเมื่อกี้นี่ เป็นของบ้าวบอยทั้งสองสามดอกครับ โอ้ นี่พี่น้อง เพิ่นย่างออกไปเราได้ครับนี่บ้าวบอยย่างเพราะว่าบ้าวบอยเคยเอามองนี้นะครับ เพิ่นได้ไปดอก น่าจะได้ดอกหนึงอยู่ครับเพราะว่าเห็นกลมเก็บอยู่นี่นะครับ แต่บ่าวบอยย่างมาได้สี่ดอกครับผม ว้าว พี่ใบคนสวยครับ ไปใส่ก็เห็นจักกันเนาะ
เป็นหยังคือบ่ไปเก็บเห็ดกันพุ่นคือมาทางพุ่นกันมื้อนี้ฮะ
ฮะ
คือบ่ไปทางพุ่น มื้อนี้ว่ามาทางนี้เบิ่ง
จาก ก็เลยว่าทางนี้เบิ่งคือกันนี่แหละ ได้อีหยังอ่ะ เฮ้ย ก็ได้ปนอยู่ตัวละ โอ้ ได้ปนได้ปน
ว่ามันสิบ่มีคนก็มีคน
อืม
นึกว่าสิบ่มีไผมา
<coughs>
ไปไปเก็บเห็ดทางไหนจักที
ไปอยู่บ่ มันมันยังออกอยู่บ่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาเลาะเบิ่งเห็ดไข่ไปปนก่อนจังสิไปเลาะเบิ่งเห็ดนางแหล่ว่าโอ้ย เพิ่นเก็บไปแล้วจนเปื่อยอีหลี มันบ่เปื่อยหรอกมันแตก
อืมให้ข้าวไปกันเที่ยวกันเถอะ
อืม
มันจะให้โคตรโค้ง
แค่คนบ่เห็นจ้ะล่ะ <coughs> มาหาอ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 ายังอยู่นี่ ว่ามาดู อาอา กามทองยังไงเกาะ
มันหอนกี่ไรกัน
กามทองยังไงเกาะว่าหัน
มันหอนว่าหยังกาเนี่ย
เอาว่าหันไหมมันทองว่าหันไหม <coughs> หนึ่งดอกครับบานบานแป่งแสง ครับเห็ดไข่เขียว สองดอกครับ สองดอกบานบาน ครับผม เห็ดไข่ อ๋อพี่น้องครับ โอ้ยดอกนี้ครับดอกนี้ ว่าก็อยู่ไก่แหะก็อยู่ไก่แหะก็จะยืดถึงครับ โอ้นะพี่น้อง โอ้ยอย่างหนาตรงตาสร้าง ครับพี่พี่น้อง แบบงามครับผมเห็ดนางแหล่ครับ โอ้ ปาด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 สองดอกปักงามน้องพี่น้อง โอ้ย หอนจะได้เป็นมากกนกเจ้า ขออนุญาตบาดคำครับพี่น้อง อืม โอ้ยสองดอกนี่พี่น้อง สองดอกสองดอกครับ หอนจะได้บินมาคือนกเจ้า โอ้ยแบบสวยครับ เจ้าเดี๋ยวบักลายหนึ่งครับผมพี่น้อง ปืดอันนี้จะเห็ดละโงกหรือเปล่า เจอเห็ดละโงกหนึ่งดอกครับ ปาดแม่งกินแล้วพี่น้องเบิ่งไง โทษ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  โอ้ยกินกะสิเอาเฮอเก่านี่แหละมันอึดมันอยาก แบ่งกันเลยแม่งเอ่ย ชั่ว โอ้ยบอกแล้วพี่น้องกระซาเอาแต่ขาซะ <laughs> เป็นตลาดยากปลาโลขาเพิ่นก็ได้ โอ้ยเหลี่ยมมองๆเลยครับผมพี่น้อง เออพี่น้องเห็ดไข่พ่นดอกนี่ เออเห็ดไข่พ่นดอกนี่ อ้า โถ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  ย่างจังสีว่าย่างจังขาลาเป็นแซงไปคนละส่วนละแก่เด้พี่น้อง ก็มาวนพอกันคือเก่า เบิ่งดอกนี้ครับปืด เบิ่ง เบิ่ง เออดอกบักใหญ่ โอ้ยดอก อีกดอกหนึ่งครับ ครับ คุณครับพี่น้องครับดอกหนึ่งโอ้ยดอกนี้เกือบบ่เห็นพี่น้อง เกือบบานเถาทิ่ม ดอกหนึ่งครับ เขาเจ้ามาแต่เดือกผุนเว้ยเขาเจ้าได้บักลายหนึ่ง
ดงกึ่ม
นั่นแม่จ่ายนั่นแม่
นั่นแหละลุ่มลุ่มบน
แม่น เห็ดข้าวแป้งครับเห็ดขาวดอกงามๆเลยพี่น้อง ครับผม นี่อีกหนึ่งจูม อีกหนึ่งจูมครับ นะครับผมพี่น้อง จูมนี้สวยๆครับผม พี่น้อง ขออนุญาตเอารูปครับผมพี่น้องเมื่อกี้มันซาเนี่ย <laughs> เก็บซาเนี่ยครับเมื่อกี้เอารูป นะครับ โอ้ยพี่น้อง สองจุ่มนี่ครับ พี่ เกือบล่มพี่น้องเกือบล่มแม่งกินขาเพิ่น นะครับ มีดอกนึงกำลังออกพี่น้อง ตะเปาะหน่อย เปิดเห็ดไข่โพนเห็ดไข่โพน เห็ดไข่โพนสวยๆครับ นั่นแมนบ่ล่ะ เปิด ดอกที่สองครับที่ได้ดอกงามๆครับปาดดอกหนึ่งครับ ถึก หอยกินแล้วครับผมพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ อุ้ยดอกเขียวๆเลยครับผมพี่น้อง ครับ เห็ดอะไรสิ ไม่เคยเก็บ <laughs> ดอกหนึ่งครับ ครับเดี๋ยวสวยงามเลยครับ พี่น้อง โอ้ยหน้าขาวดอกนี้ บ่บ่อย ตีนครัวเบิ้งครับขออนุญาตบาดคำ <laughs> ตีนครัวเบิ้งลูกปลางาง เขาแต่บ่แตกครับผมหนาลึกบึกเลยครับผมพี่น้อง ทานหน่อยครับ เป็นอย่างแดงจึงครึ่งหัวแดงจึงใบ หัวแดงใจวายอยู่พี่น้องเห็ดผึ่งนกยุงครับเปิดโถ ผึ่งนกยุงดอกหนึงพี่น้องอู้คือมีดอกเดียวครับ ไม่มีหมูเลยเห็ดผึ่งนกยุงบ้าบอจิต เบิ่งเสือเพื่อน้ำขาครับพี่น้อง โอ้ตัดเอาตรงนี้เลยครับ ดอกเพิ่นครับโอ้พี่น้อง เห็ดคูลู <laughs> พี่น้องเห็ดนั่งเลเห็ดนั่งเล เห็ดนั่งเลเห็ดนั่งเลครับ พี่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  มานะครับหลายดอกนึงครับผม มาครับนี่ไงครับกินเห็ดน้ำดูครับ นั่งเหลหมูนึงครับ
โอ้ปะนี่ บังกล้องครับผม เอาไปเก็บคางนี่พี่น้อง โอ้ดอกแบบงาม โอ้ยสุกมาแล้วสุกมาแล้ว ดอกจุ่มครับ ดอกจุ่มสองดอก ครับ นั่งแหล่ดอกนึงครับโอ้แบบใหญ่เลยครับ ปาด ข้างทางพี่น้อง ข้างทางนะครับข้างทาง ไข่โพนดอกนี้ เป็นไงพี่น้อง เห็ดเพอเวอร์อยู่พี่น้องปาด สองดอกคนบ่เห็น ปาด โชคดีเป็นของบกพึ่งอะไรครับก็โชคดีเป็นของบกพึ่งครับ ชั่วนี่ปิดไว้ นะครับ ปาดเห็ดไข่โพนสามดอกอีกแล้วขอฟ้อนใส่สักหน่อยนะครับ เอ้ย เติมกันพี่น้องดอกแบบงามเลยพี่น้อง เนี่ย อืม อืม เฮ้ยอีกดอกนึงครับ จุ๋มๆครับแกะไปเลยครับ เอาไว้เดี๋ยวไม่ได้กิน สองจุ่มครับพี่น้อง สองจุ่มครับเห็นนั่งเลยครับ พี่ครับ พี่ครับ ตาเปลี่ยนเอิดเติดเลยครับผม ครับพี่น้อง อันนี้เห็ดทานนี่เนี่ยโอ้แม่นเห็ดนั่งแหล่พี่น้อง เห็ดนั่งแหล่ดิน มื่อนี้บ่ว่าหลายใหญ่ห้างบ่อยากเว้าหลายใหญ่ห้างเฮ้ยพี่น้องลงที่สองเราได้นี่พี่น้อง
รอจนขาลา โอ้
ลงที่สองแล้ว
ตอนแรกเบิ่งเห็ดไข่อยู่ดีๆนะ
อืม ก็
คือเป็นเห็ดทางแหล่เสีย
เอาไปหาเห็ดไข่คนกะลายพ่อโล ดงใดกะลายพ่อโลพี่น้องเอ้ย
หาหยัง
ไปเลยเดี๋ยวบ่หม่มเห็ดอันนั่งเหลียนี่แหละ มาทานหน่อยครับ ครับผม
ไปเลย
ขาขาด นั่งแหล่ครับพี่น้อง เห็ดทานครับ เห็ดทานเห็ดทานเห็ดทาน โอ้ยพี่น้อง เห็ดทานหน่อยกินแซ่บกว่าเห็ดทานใหญ่อยู่พี่น้อง อ่อน โอ้ทานน้อย สองดอก นั่งแหล่กับสองดอกพี่น้องอยู่น้ำกันครับ เพราะเราคู่กันครับเห็นนั่งแหล่ครับ ตรงนี้ก็มีคนคือกันเลยพี่น้อง นางเล่นางกำ อืม ครับผมบานเปิงเคือง ขาหลุดหัวหลุดหมด
โอ้ยไปดมมันสูงมาก
หมานบ่ครับหมานบ่ เขาตายหมดพี่น้องนี่บ่ได้กินข้าวดอกพี่ อืมบ่ขึ้นดอกมันสิขึ้นอีหยังมันเกิด จนยามมันอันนี้แล้ว โอ้ย ดินยังงั้นดินดินเป็นผงอาญะอยู่
เก็บปุ๋ยไปอันซื้อเขาสองปุ๋ย ค่าปุ๋ยไปซื้อเขาตัวหยด อ้าวต้องปุ๋ย
บ่ได้กินดอกข้าวปีนี้ ผมก็จะได้เลี่ยม ได้พอสองสามสอบบ่ ที่ไรครับน้ำบ่มีเลย ขึ้นแบบงามเลยพี่น้องเขาบ้าบอยขึ้นแบบงามเลย ตอนแรกว่าจะได้ไปล่ำขอเขา ก็เลยว่าสิบ่ได้ไปดอกคือพากันพากันอันนี้ไปเบิ่งเขาแล้วเขางามงามขึ้นงามแห้ง เอาไปเอามาก็เลยสิได้ล่ำอีหลีพี่น้องเลย อืม
ไปล่ำอีหลีเออ
เอาไปมาแล้วสิได้ไปล่ำขอเขาพี่น้องอีหลีตัวเนี้ยโอ้ยตายละ ผู้ลางคนได้ยินบ่าวบอยว่าสิไปล่ำขอเขา ชีพจรอันอันความดันเต้นตึบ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 อยู่บ่จักพี่น้อง ยันบ่าวบอยไปขอเขา บ่มีก็บ่กล้าไปดอกพี่น้องอยากอายเพิ่น อยากอายพี่น้อง แต่เพิ่น ฮักแพงเบิ่งแยงเป็นกำลังใจให้บ่าวบอย มันคลิปให้บ่าวบอยนี่ก็ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆแล้วครับผมพี่ดอกหนึงพี่น้องมาเก็บเห็ดน้ำบ่าวบอยดีกว่าครับ <laughs> เห็ดอะไรเห็ดอะไรหรือเห็ดอะไร เห็ดนางแหล่พี่น้อง ดอกเพิ่นบ่หนาปานใดครับ ผู้หนึ่งที่ได้ดงครับ กลัวกำลังหาเห็ด กอเพกระท่วมหัวพี่น้องเลยหกลาย เห็นปะเนาะพี่น้องเลย ครับ มีอยู่มีครับ อ๋อตรงนี้เกลืออีเล่ ใส่ดอกคุณครับ เอเล่คนไม่เข้ามาเก็บ โอ้ยพี่เด็กครับ โอ้ยเห็ดเลย สามดอกครับผม หนึ่งดอกครับ อืมถึงจะมาอึดแถพี่น้องเห็ดก็ได้ เก็บตกเห็ดเห็ดเก็บตกบ่ เห็ดเก็บตกพี่น้องเห็ดเล่ม สองดอกครับจุ่มจุ่มครับ ครับผม เพียงก็ได้ไปลกหญ้าซอยเนาะ
มันจะบ่เสียเงิน
นี่ครับผม
มันจะมาเสียเงิน บอกไป เขามีเป็นมัว
อืม
ส่วนคุณนั่งบ่ดอกมันก็เสียหายเห็นไหมโอเค
อืม นั่นคือจุ่มงามเลยพี่น้อง ครับ
เอาบ่ได้หรือได้นะ มันคือเป็นพ่อหาตัง
โอ้ ยังสวยยังสวย
เรื่องของ ไม่เกิด
น้องแหล่ครับ ขาโอ้ย ครับ บานเปิงเคิง
บ่อีเกิดเกิด ไม่ใช่
โอ้ยล้างได้บ่เนาะ
มันเลย
บายแห้งกับบ่ได้โอ้ งามอยู่ครับงามอยู่ ดอกจูมครับ เห็ดหนางัวครับ ดอกไง กระแปงครับ สองดอกครับ โอ้ย คือกอเพก หนีบเพิ่นจนแปะแหลดแปด โอ้จุ่มนี่คืองามเลยพี่น้อง ครับ ผมซื้อเห็ดดินอีหลีพี่น้องเกี่ยวขี้ดินอ้อมล้อมแหลมแหลม <laughs> เปลี่ยนรู้ดอกแบบหนา ครับ
อันนี้เสียงอย่างนี้
<laughs> สม สมซื้อเห็ดดินตัวพี่น้อง เห็ดดินเวลากินต้องถอดฟันปลอมออกก่อนนะครับ
ถามไปที่มัน
อืมถ้าผู้ใดมีฟันปลอม ผู้ที่มีฟันปลอมนะพี่น้องได้เปรียบ อืม ผู้หูสึกรสชาติของ ของเห็ดดินเลย ผู้ที่เสียเปรียบแขวสีพังก็คือผู้ที่มีแขวอยู่พี่น้อง นี่ดอกนะ โอ้ยเราบ่เหลียวเห็น มืดอือคือมองเอาเห็ดก็ได้ ดอกนึงครับ นั่งเลยครับ ง่ายๆสองดอกเห็ดนั่งเลย งับงับ สองดอกครับสองดอก จุ่มหนึ่งครับ ออกเมื่อแล้วครับพี่น้องครับ หายใจไม่เป็นจังหวะแล้ว หอดรถแล้วครับ สองมือเห็นกับบ่มีหยัง มาพี่สีไปเมื่อ ครับผมพี่น้องครับสรุปผลงานมื้อนี้ครับ มาหาเห็ดกับเอ้ยก็ได้กระตาหนึ่ง กระตาหนึ่งเกือบเต็มครับผมพี่น้องครับเห็นมันอึดแล้วครับผมพี่น้องเบิ่งแต่ดอกเห็ดกับบานเปเวอร์เพเวอยู่พี่น้อง ครับผมมื้อนี้ก็โชคหมานพอได้อยากได้กินพอได้แกง เห็ดไข่ก็พอได้ปนอยู่ครับแม่ๆครับนี่ประมาณนี้ครับผม มื้อนี้ลูกหลานบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานนะครับก็กราบขอบพระคุณแม่ๆพี่ๆน้าๆ เอฟ ซี เด้อ พี่น้องทั้งเก่าและใหม่พี่น้องฟังลาวฟังไทยครับพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศก็ดีครับ พี่น้องที่อยู่ในประเทศของเราก็ดีนะครับผมพี่น้องครับที่ให้กำลังใจบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานนะครับพี่ฮอดินถิ่นอีสานสามีอีสานพลอบ่าวตัวอีสานบ้านเฮา มื้อนี้ ความโศกมานก็มาพร้อมกับพี่น้องคือเก่าเด้อครับผมพี่น้องครับขอบคุณที่ติดตามรับชมและเบิ่งแย่งให้กำลังใจลูกหลานครับสำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็ขอเอาไว้ส่ำนี้สักก่อนครับผมคอยพบพ้อกันคลิปหน้าให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันสุขุสุขคนครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
เมื่อยเอเลย
เอเล่บันเทิงศิลป์